AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ค่ะ สวัสดีค่ะณัฐินีมั่นคงวงศิรินะคะ เป็น Field research manager ของบริษัท SyAqua ค่ะ วันนี้เป็นตัวแทนของบริษัทมาแนะนำเกี่ยวกับลักษณะสายพันธุ์ของเราสายพันธุ์สมดุลที่เรียกว่า Balance Line นะคะ แล้วก็วิธีการเลี้ยงที่เหมาะสมจากการเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปีที่ที่แล้วจนถึงปัจจุบันค่ะ เนื้อหาในที่จะนำเสนอวันนี้ก็จะประกอบด้วยอันที่หนึ่งจะขอแนะนำประวัติโดยย่อของบริษัท SyAqua ก่อนให้ทุกท่านได้ได้รู้นะคะ รู้จักเรามากขึ้น ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลเบื้องลึกเกี่ยวกับสายพันธุ์ของ SyAqua เราว่าเรามีความเป็นมาอย่างไร วิสัยทัศน์ของเราในการปรับปรุงพันธุ์เป็นอย่างไร จุดเด่นของเราคืออะไรค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นข้อมูลที่เราเก็บมาทั้งจากภายในบริษัทและจาก ลูกค้าเกษตรกรที่นำลูกกุ้ง SyAqua เราไปปล่อยว่าการเลี้ยงกุ้ง SyAqua เป็นอย่างไร feedback จากเกษตรกรและทุกท่านค่ะ และสุดท้ายจะเป็นมุมมองการเลี้ยงในอนาคตของบริษัทต่ออุตสาหกรรมกุ้งไทยค่ะ โดยเริ่มนะคะจะขอกล่าวเกี่ยวกับประวัติคร่าวๆของบริษัท SyAqua ก่อนว่าบริษัทเราอะค่ะ ก่อตั้งมาในปี สองพันสอง ซึ่งเกิดจากการเป็น joint venture ระหว่าง พี ไอ ซี แล้วก็ SciGen เพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อจะพัฒนาเกี่ยวกับ โปรแกรมการปรับปรุงพันธุ์กุ้งขาวไวนาไม หลังจากนั้นในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ บริษัทโกคอยได้เข้ามาเป็นเจ้าของบริษัท SyAqua ซึ่งบริษัทโกคอยเนี่ยเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับอาหารสัตว์ แล้วก็ได้ in include เราเข้าไปในโปรแกรมของการขายอาหารสัตว์ของเขา ถัดมาในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะก็จนถึงปัจจุบันบริษัท Ocean โฟร์ทีน Capital ก็คือเป็นผู้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทางบริษัท Ocean โฟร์ทีน เนี่ยมีวัดมีวิสัยทัศน์แล้วก็ที่จะนำเสนอในการพัฒนาต่อเนื่องทั้งในด้าน genetic ก็คือพันธุศาสตร์ แล้วก็ทางโภชนาการใน Nutrition Health ของกุ้งกุ้งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น SyAqua ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ แล้วก็มี วัตถุประสงค์วิสัยทัศน์ยังไง ก็คือเราต้องการที่จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านพันธุศาสตร์ ก็คือ genetic แล้วก็ทางโภชนาการของกุ้ง โดยที่ในด้านของพันธุศาสตร์ genetic ก็คือเราทุกทุกท่านก็จะเห็นชัดอยู่แล้วว่าเรามีมีการปรับปรุงพันธุ์ที่ มาเป็นระยะเวลานานหลากหลาย generation เพื่อที่จะได้ให้ส่งต่อลูกกุ้งไปให้แก่เกษตรกรนำไปเลี้ยงและได้ประสบความสำเร็จ ซึ่ง SyAqua เราเป็นผู้บุกเบิกในด้าน balance line หรือว่าสายพันธุ์สมดุล โดยที่วิธีการคัดเลือก ลูกกุ้งของเราคัดเลือกสายพันธุ์ของเรานั้น ก็คือจะเน้น ไม่ใช่เน้นในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง ก็คือจะเป็นการ balance ให้สมดุลทั้งการโตและการทน ของกุ้งค่ะ แล้วหลังจากนี้นอกจากนี้นอกจากสายพันธุ์แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เราเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นก็คือเกี่ยวกับโภชนาศาสตร์ โภชนาการของกุ้งด้าน nutrition ซึ่ง โดยการริเริ่มของบริษัท SyAqua เนี่ยเราจะเน้นการคัดเลือกวัตถุดิบที่พรีเมียม มีคุณภาพที่ดีเพื่อนำมาผลิตคุณภาพอาหารที่ดีต่อลูกกุ้ง และลูกกุ้งที่ที่กินอาหารที่คุณภาพดีเข้าไปนั้น ก็จะเป็นลูกกุ้งที่แข็งแรง และเมื่อนำไปปล่อยลงเลี้ยง ก็จะมีอัตราการ success ก็คือประสบความสำเร็จที่มากขึ้นค่ะ ถัดมาอันนั้นเป็นในเชิงของ SyAqua Group นะคะลึกลงมานิดนึงในเรื่องของ SyAqua สยาม ก็คือเฉพาะในประเทศไทยเรานี้ บริษัท SyAqua นั้นก่อตั้งมาตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ โดยที่ปัจจุบันนี้เรามีสถานประกอบการตั้งอยู่ในสี่
ทดสอบอ่า
จังหวัด สี่พื้นที่ก็คือที่หนึ่งก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช
สวัสดีนะครับสำหรับ สมาชิก สหกรณ์เลี้ยงกุ้งจันทร์แล้วก็
อำเภอศรีชลนะคะ เป็นโรงเพาะฟักกุ้งและอนุบาลกุ้งสำหรับจำหน่ายให้กับเกษตรกร
ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับขอรบกวน ท่านลงทะเบียนแล้วก็
ที่สองก็คือภูเก็ต
อ่ามาจ่ายตรงนี้ได้เลยครับ
ในจังหวัดภูเก็ตนี้เราเป็นสถานที่เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เพื่อจำหน่ายค่ะ
มี สำหรับ สมาชิกสหกรณ์นะครับก็มี
ที่สามก็คือพังงา
ค่าหุ้น
พังงาเป็นสถานที่ปรับปรุงพันธุ์แห่งเดียวของบริษัท
ค่าเสื้อแล้วก็ซื้อข้าว
SyAqua
รวมยอด สองพันบาท
บริษัท SyAqua ทั้งกรุ๊ปไม่ว่าจะ
มาแจ้งที่โต๊ะบัญชีได้เลยครับใบเสร็จ
ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ลูกกุ้งที่ผะที่จำหน่ายออกไปให้แก่เกษตรกร
รบกวนทุกท่านนะครับช่วยลงทะเบียนให้ด้วยนะครับ
มาจากสถานที่ปรับปรุงพันธุ์ที่นี้ที่เดียวก็คือที่จังหวัดพังงาของประเทศไทยเรา และสุดท้ายนะคะก็คือที่จังหวัดปทุมธานี จะเป็นห้องปฏิบัติการกลางของบริษัท SyAqua ที่ ทำทั้งหน้าที่ในการตรวจ monitoring health แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นการสถานที่ที่เราทำเป็นการคัดเลือกกุ้งที่มีความให้สายทนของของเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น การสร้างสายพันธุ์ SyAqua ขึ้นนะคะ โดยเรานั้นทางบริษัทได้ได้เซตวิสัยทัศน์ไว้ก่อนเลยว่าอันที่หนึ่งก็คือ SyAqua เรามุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรประสบความสำเร็จในการเลี้ยงสายพันธุ์ balance line ก็คือสายพันธุ์สมดุลที่โตดีเหมาะสมอัตรารอดดี มีความทนโรคเกษตรกรนำไปเลี้ยงแล้วมีกำไร ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ได้ จุดวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ตามนั้น
สำหรับสมาชิกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานรวมพลคนเลี้ยงกุ้งครั้งที่สองนะครับขอ
เราก็เลยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้การพัฒนาสายพันธุ์ของเรามีประสิทธิภาพสูงสุด
รบกวนให้มาลงทะเบียนด้วยนะครับเพื่อเราจะได้
เราทำยังไง จุดแข็งของเราเลยก็คือ
ทราบจำนวน คน ที่มาร่วมงานสัมมนาแล้วก็แจ้งยอดรับประทานอาหารกลางวัน
ที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อ จะตอบวิสัยทัศน์ของเรา อันที่หนึ่งคือที่มาของสายพันธุ์ค่ะ
โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
สายพันธุ์ของเรา
แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็มีห้องสัมมนา
มาจาก มีความหลากหลายโดยมาจากโอไอ
ก็ได้
ก็คือ Ocean Institute แล้วนอกนอกนั้นก็คือนอกนั้นก็มีมาจาก
อ๋อไป ถ่ายตรงนู้นนะครับ
บริษัทจากการเก็บ
ได้เลยครับ
กุ้งสายพันธุ์มาจากอเมริกากลางและอเมริกาใต้ทำให้ที่มาของสายพันธุ์เราอ่ะ
ช่างกล้อง
มีความหลากหลายสูง แล้วก็สามารถทำให้เราสามารถคัดเลือกสายพันธุ์ได้มาก
ก็ปิดอยู่ไงทีนี้พอเรา
นอกนี้เราเราวิธีการปรับปรุงพันธุ์ของเราเราใช้ พันธุศาสตร์เชิงปริมาณ ซึ่งพันธุศาสตร์เชิงปริมาณในทุกวันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและแม่นยำที่สุดค่ะ แล้วก็นอกนอกจากการใช้พันธุศาสตร์เชิงปริมาณที่เป็นการ selection ในเชิงกายภาพแล้ว เรายังใช้ร่วมกับการคัดเลือกยีนหรือว่า genomic selection ด้วย
ตอนนี้นะครับในห้องสัมมนาก็ เริ่มแล้วนะครับ
ทำให้เรารู้ทั้งภายในและภายนอกกุ้ง
สำหรับหัวข้อในห้องสัมมนาก็
ว่าการที่เขาแสดงออกมา
เรื่องอะไรวะ
มันเกิดจากแค่ลักษณะทางภายนอกกายภาพจากสิ่งแวดล้อม หรือว่าเกิดจากยีนของเขาด้วย นอกจากนี้จากการที่เรามีโปรแกรมการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ค่อนข้างกว้างมากๆทั้งทั้งทั้งในเชิงยีนหรือแล้วก็ทางเชิงกายภาพทางปริมาณทำให้เราเราต้องมีการโปรแกรมการเก็บข้อมูลอ่ะที่เป็น Big Data ของเราอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถดึงข้อมูลนั้นมาใช้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำค่ะ ไอจุดแข็งข้อที่สี่ของเราก็คือเรามีศูนย์ทดสอบความทนทานโรคเป็นของเราเอง ซึ่งในในศูนย์เนี่ยก็คืออยู่ในห้องปฏิบัติการกลางของเราที่จังหวัดปทุมธานี โดย เราได้ใช้ศูนย์ทดสอบความทนทานโรคเนี่ยเพื่อปรับปรุงพันธุ์ของเราเพื่อการคัดเลือกพันธุ์ของเราเนี่ยมามากกว่า สิบ รุ่นแล้วค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยของการทำสายพันธุ์ balance line หรือว่าสายพันธุ์สมดุลเนี่ยก็คือ Index Selection เนื่องจากว่าเราอ่ะเป็นสายพันธุ์สมดุล เราจะไม่เอ็นเอียงไปลักษณะใดลักษณะหนึ่งของอของกุ้งค่ะ โดยที่เราอ่ะจะใช้คุณสมบัติที่ใช้คัดเลือกมากกว่าหนึ่งคุณสมบัติ อย่างเช่นทั้งโตทั้งทน สภาพแวดล้อมและก็ทนโรค จะขออธิบายหลักๆลงไปนิดนึงในเรื่องของ Index Selection นะคะ เพราะว่าวิธีนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีการคัดเลือกกุ้งเพื่อนำไปพัฒนาด้วยวิธีสมดุลอย่างที่กล่าวไว้ก็คือเราใช้มากกว่า หนึ่ง รูปแบบ แล้วก็การคัดเลือกเนี่ยจะคำนึงถึง ทั้งคุณสมบัติในการโตและทนโรคซึ่งสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามความต้องการขึ้นอยู่กับสภาพการเลี้ยงนั้นๆนะคะ โดยที่อากิจจะ ให้ ตัวอย่างนิดนึงค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าปัจจุบันลักษณะเราวางโปรแกรมไว้ว่าลักษณะการโตของกุ้งเนี่ยจะโตขึ้นไปเรื่อยๆในในทุกๆปีจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่า กระแสตอบรับจากเกษตรกร หรือว่า ทางสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น รู้สึกว่า มันจำเป็นต้องเพิ่มกุ้งโตช้าไป เราสามารถปรับได้ให้เขาโตเร็วขึ้น หรือว่า อ่ะโตเร็วไปแล้ว ขอให้โตโตอยากให้คงคงการโตไว้นิดนึง แล้วไปเพิ่มส่วนอื่นที่เป็นการทนโรคเราสามารถปรับลดได้ เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างทำให้กุ้งของเราอ่ะทันสมัย แล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์การเลี้ยงณเวลานั้นๆค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นวิธีการเลี้ยงกุ้ง SyAqua ที่ อันนี้จะเป็นการที่เราเก็บข้อมูลมาทั้ง feedback ทั้งจากภายนอกเกษตรกร แล้วก็จากภายในที่เราทำทดลองเองนะคะ สรุปมาเป็นวิธีการเลี้ยงกุ้ง SyAqua ในสไลด์ในการนำเสนอครั้งนี้ก็คือกุ้ง SyAqua ใช่ค่ะเราเป็นสายพันธุ์สมดุลค่ะ โดยที่สายพันธุ์สมดุลอ่ะเราอาจจะไม่ได้โตเร็วมาก แต่เราโตในระดับที่เหมาะสม แต่เราก็ไม่ได้ทนแบบทนมากๆจนไม่โต เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่มีการเราสามารถลูกกุ้ง SyAqua สามารถปล่อยลงเลี้ยงในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคได้บ้าง แล้วก็ควรจะต้องมีระบบป้องกันในโรคปานกลางค่ะ อัตราความหนาแน่นที่ เหมาะสมในการปล่อยลงเลี้ยงของกุ้ง SyAqua จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัวต่อไร่สำหรับ จับปิดบ่อในครั้งเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ต้องการจับ ทางเกษตรกรเป็นบ่อใหญ่ ต้องการจับแบบ partial harvest ก็คือทยอยจับ บ่อใหญ่ปิดบ่อไม่ได้ในทีเดียว สามารถปล่อยในอัตราความหนาแน่นที่เพิ่มขึ้นที่ สองแสน สองแสนห้าหมื่น ตัวต่อไร่ได้ค่ะ แล้วถัดมาก็จะเป็นกระแสตอบรับจากเกษตรกรที่ได้ก็คือกุ้ง SyAqua เราก็เลี้ยงง่าย ทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมได้ดี การจัดการระหว่างการเลี้ยงกุ้งไม่ยุ่งยาก แล้วก็จับได้ไซส์เสมอไม่ค่อยแตกไซส์อันนี้จะเป็น feedback ที่ได้จากเกษตรกรแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้เป็นผลนะคะจากลักษณะการเจริญเติบโตของกุ้ง SyAqua เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าลักษณะการโตของกุ้งลักษณะมันมีผลต่อลักษณะการกินอาหารของกุ้งเช่นกันค่ะ เพราะการกินเพราะว่าอาหารน่ะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำที่จะบ่งชี้ว่าเกษตรกรจะได้กำไรไหมด้วย เพราะว่าค่าอาหารคือ cost หลักมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนในการเลี้ยงกุ้งในแต่ละ crop เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นลักษณะการเจริญเติบโตของ SyAqua เลย แล้วก็จะโชว์ให้ว่าทางเกษตรกรจะได้นำไปปรับใช้เกี่ยวกับการให้อาหาร นะคะ ช่วงที่ สามสิบ วันแรกหรือว่า หนึ่ง เดือนแรกคือกุ้งลักษณะของกุ้ง SyAqua ก็คือจะโตค่อนข้างช้าค่ะ บอกเลยว่าโตค่อนข้างช้ากินไม่เยอะ กินน้อย แล้วก็อย่าเพราะนั้นอย่าเพิ่งเดินอาหารเร็ว อย่าเพิ่งอัดอาหารให้กุ้งโดยที่ในช่วง สามสิบ วันแรกนะคะ เอ ดี จี อะค่ะ ตารางด้านขวานะคะ จะอยู่ใน เอ ดี จี รวมของ สามสิบ วันแรกจะอยู่เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมต่อวัน แล้วก็น้ำหนักเฉลี่ยที่ได้จะได้แค่ประมาณไม่เกิน สาม กรัมค่ะ ในช่วง หนึ่ง เดือนแรก พอพอถัดมาในเดือนในระยะที่ สอง ก็คือช่วง สามสิบเอ็ด วันถึง หกสิบ วัน ตอนนี้กุ้งจะเริ่มพัฒนาขึ้น มีลักษณะการโตปานกลาง ก็คือให้สามารถเดินอาหารให้กุ้งกินได้ตามปกติพอดีกิน แต่ว่าไม่ต้องปรับอาหารเร็วมาก ค่อยๆ คือเหมือนกับว่าค่อยๆดูว่ากุ้งกุ้งเขากินได้ ก็อาจจะมีระยะเวลาที่หยุดอาสามอย่างเช่นสมมติว่าให้สักวันละยี่สิบ ยี่สิบโล ถ้าเขากินหมดก็อาจจะยังไม่ต้องเพิ่มในวันถัดไป อาจจะขอให้ให้ดึงไว้นิดนึงก่อน เพราะว่าลักษณะกุ้งช่วงนี้จะเป็นกุ้งระยะที่โตปานกลางยังไม่ได้โตเร็วมากค่ะ โดยที่ หกสิบ วันนะคะ จะ เอ ดี จี รวมจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ถึง ศูนย์จุดสอง อันนี้เป็นค่าเฉลี่ย ก็คือกุ้งจะโตประมาณนั้น แล้วก็น้ำหนักที่ได้ก็อยู่ประมาณ สิบ ก็คือ หนึ่งร้อย ตัวโล ถึง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ตัวโลประมาณนี้ค่ะ แล้วพอเป็นช่วงที่ สาม จะเป็นช่วง speed ของเขาค่ะ กุ้ง SyAqua ก็คือตั้งแต่ หกสิบเอ็ด วันจนถึง เก้าสิบ วัน กุ้งจะโตเร็วขึ้น คราวนี้กุ้งจะโตเร็วแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถปล่อยอาหารได้ เดินอาหารได้ตามที่กุ้งกินได้เลยค่ะโดยปริมาณ เอ ดี จี สุดท้ายที่ เก้าสิบ วันที่เราเก็บข้อมูลมาค่ะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด กรัมต่อวัน แล้วก็น้ำหนักที่ได้ก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมค่ะ เอฟ ซี อาร์ จะอยู่ในประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก ถึง หนึ่งจุดสอง ประมาณนี้ โดยจากที่ที่โชว์ตารางเมื่อกี้ว่า เอฟ ซี อาร์ ของเราอะค่ะ อยู่ในช่วง หนึ่งจุดหนึ่งหก ถึง หนึ่งจุดสอง อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่ว่า feedback จากเกษตรกรคือกุ้ง SyAqua เอฟ ซี อาร์ ต่ำ ผลผลิตดี แล้วก็มีกำไร อันนี้เป็นด้านขวาเป็นการคำนวณคร่าวๆให้ดูก่อนนะคะว่าสมมุติว่าเราปล่อยกุ้งที่ หนึ่ง ล้านตัวค่ะ เอ ดี จี ที่ที่แจ้งไว้ที่ ศูนย์จุดสองแปด กรัมต่อวันนะคะ ที่ หนึ่งร้อย วันเลี้ยงที่ หนึ่งร้อย วันค่ะ อัตรารอดสูงสุดที่เราได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดที่น้ำหนักตัวต่อขาย ก็คือวันที่ สามสิบ กรัมเนี่ย ที่ เอฟ ซี อาร์ Advantage ของเราก็คือจุดข้อดีของ เอฟ ซี อาร์ ที่ว่าต่ำกว่าปกติอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า จะทำให้ปริมาณอาหารกุ้งที่ลดลงต่อตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัม แล้วเมื่อคิดอาหารปริมาณอาหารทั้งหมดต่อที่ลดลงต่อรอบเนี่ยจะทำให้ต่างกว่าลดลงถึงประมาณ สี่ ตันเลย สี่พัน กิโล สี่ ตัน แล้วเมื่อนำมาควรที่สี่อ่ะหนึ่งกิโล สี่สิบ บาท แล้วก็ค่าอาหารที่ลดลงต่อรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ตัวเนี้ยตัวกำตัวตัวอาหารที่ลดลงเนี่ยมันจะสามารถพลิกกลับไปเป็นกำไรให้กับเกษตรกรได้ ก็คือเป็นตัวเปลี่ยนเกมจากต้นทุนกลายเป็นกำไรให้กับเกษตรกรค่ะ ข้อดีอันถัดมา feedback ที่ได้รับข้อที่สองจากเกษตรกรก็คือกุ้งกุ้ง SyAqua กับการเกิดขี้ขาว เราพบว่าในกรณีที่การเกิดขี้ขาวกับกุ้งของเราเนี่ยกุ้งสามารถกลับมากินอาหารได้ปกติ กุ้งโตได้ตามปกติ แล้วพบตัวตายน้อยทำให้อัตรารอดลดลงจากปกติไม่มาก ถามว่าลดลงไหมลดลงค่ะทางไม่ใช่ว่ากุ้ง SyAqua ทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ถามว่าลดลงในจุดที่โอเคกระแสตอบรับกลับมาจากเกษตรกรยังเป็นจุดที่เกษตรกรพึงพอใจ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่เก็บมาที่ได้จากสถานการณ์จริงในในบ่อเลี้ยงนะคะ ก็คือบ่อที่พบขี้ขาวอะค่ะ ก็คืออ่ะในในในไซส์ที่เท่ากันกับบ่อปกติ เราต้องเลี้ยงมากนานขึ้นแน่นอนประมาณ ยี่สิบ วัน เพื่อให้ได้ไซส์เท่ากัน เพราะว่า เอ ดี จี เขาต่ำลงค่ะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสอง แล้วก็ เอฟ ซี อาร์ แน่นอนว่าเขาเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันจะมีจุดที่เราต้องหยุดอาหารในช่วงที่เป็นขี้ขาว และเดินอาหารใหม่ ในช่วงนี้จะทำให้ เอฟ ซี อาร์ เขาลดเพิ่มขึ้น และอัตรารอดอาจจะลดลงประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งณจุดนี้ค่ะทางถามว่ามีผลขี้ขาวมีผลกระทบต่อเราไหม มีมีแน่นอนค่ะ แต่ว่ายังเป็นจุดที่กุ้งเราสามารถต่อสู้แล้วก็กลับมาได้ แล้วเกษตรกรก็ยังพึงพอใจกับ performance นี้ค่ะ สุดท้ายก็คืออันนี้จะเป็นกุ้ง SyAqua กับการแปรปรวนของสภาพแวดล้อม สิ่งแวดล้อมที่เราเก็บข้อมูลมาค่ะ ในข้อมูลจากอันนี้ไม่ใช่จากแค่ในประเทศไทยนะคะ ก็คือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยทั้งหมด สี่ ประเทศ มากกว่า ห้าสิบ บ่อในช่วงฤดูมรสุม การเปลี่ยนผ่านฤดูกาล ก็คือทั้งในประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนาม อันนี้เราจะพบว่าในช่วงในช่วงนี้คือเกษตรกรยังคงสามารถเลี้ยงกุ้งของ SyAqua แล้วก็สามารถจับขายได้โดยมีอัตรารอดตายสูงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลที่ได้ก็คือทำเป็นกำไรให้กับเกษตรกรค่ะ อันนั้นก็คือเป็นเป็น feedback แล้วก็เป็นข้อมูลที่เก็บมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ โดยมุมมองการเลี้ยงกุ้งในอนาคตของทางบริษัทนะคะเราก็มองว่าโอเคเราอยากให้อุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้ง ธุรกิจการเลี้ยงกุ้งเนี่ยเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน เราอยากจะอยู่ร่วมกับเกษตรกร อยากให้เกษตรกรอยู่กับการเลี้ยงกุ้งไปนานๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือคนเกษตรกรจะให้ความสำคัญมากขึ้นก็คือกำไร ถ้าเรามีผลกำไรเราก็จะสามารถต่อยอดธุรกิจต่อไปได้เป็นระยะเวลานาน แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะและก็ในอนาคตแน่นอนเลยว่าการเกิดโรคจะต้องมีความรุนแรงมากขึ้น ทั้งโรคอุบัติใหม่โรคอุบัติซ้ำ แล้วก็สภาพการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่จะมีความแปรปรวนมากขึ้น อย่างเช่นที่ฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็คือฝนทิ้งช่วงฝนกว่าฝนจะตกนานอากาศร้อนมาก น้ำเค็มสูง ดี โอ ต่ำในบ่อ ก็มีผลต่อกุ้งเหมือนกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะมีความต้องการสายพันธุ์ที่ทนมากขึ้น ทนต่อการเกิดโรค ทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม แล้วก็มีอัตรารอดที่สูงในระหว่างการเลี้ยงในทุกฤดูกาลค่ะ และสุดท้ายเพื่อให้ได้กำไรจากข้อแรกและนำไปสู่ธุรกิจที่ยั่งยืน แนวทางการลดต้นทุนการผลิตก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องนำมาพิจารณาโดยสายพันธุ์ที่ เอฟ ซี อาร์ ต่ำลดการใช้อาหารทำให้การจัดการภายในบ่อง่ายขึ้น เนื่องจากอาหารที่เราใส่ลงไปในบ่อนั้น ก็เป็นแอมโมเนีย เป็นอาหารของทั้งแบคทีเรีย หรือว่าสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ภายในบ่อค่ะ โดยหลังจากนั้นการการที่เราลดอาหารที่ใส่ลงไป กุ้งสามารถนำไปกินได้ขึ้นได้เยอะขึ้น ค่าอาหารลดลง เป็นเนื้อมากขึ้น และการจัดการภายในบ่อก็ลดลง ใช้สารเคมีลดลง เปลี่ยนถ่ายน้ำลดลง ต้นทุนลดลง อันนี้มันจะทำให้ เกษตรกรจะได้กำไรจากการเลี้ยงที่มากขึ้น โดยรวมๆจากทั้งหมดนี้แล้วค่ะ ทางบริษัท SyAqua เราก็พยายามจะพัฒนาสายพันธุ์สมดุลเพื่อตอบโจทย์ทุกอย่างที่ที่กล่าวมาขั้นต้น แล้วก็อยากจะเป็นให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดกับเกษตรกรในทุกสถานการณ์การเลี้ยงจากปัจจุบันจนไปถึงอนาคตค่ะ อันนี้ก็คืออันนี้คืออ่า จากที่ผ่านมานำเสนอที่ผ่านมาจะเป็นข้อมูลจาก ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะ ต่อไปการที่เราจะเดินไปกับเกษตรกรนะคะ เราจะทำยังไงให้ธุรกิจยั่งยืนก็คือทาง SyAqua ก็อยากเดินไปพร้อมๆกันกับเกษตรกร แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์ของเราอ่ะแน่นอนจากที่กิ๊กกล่าวไว้ว่า การปรับเปลี่ยนการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ของเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงและ feedback จากจากเกษตรกร เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมจากเกษตรกรนั้นสำคัญกับเรามากๆ เราอยากให้ทางเกษตรกรทุกท่าน ช่วยแชร์ข้อมูล ความต้องการหรือว่า คำติชมทั้งหลายที่จากจากการใช้สายพันธุ์ของเราในการเลี้ยงในบ่อจริง โดยที่เราเนี่ยเรามีการสร้างทีมสนับสนุนทางเทคนิค ก็คือทางมีคุณคุณเอ็กกับคุณนาย แล้วก็เป็น Technical Manager ของเรา ก็คือ อันนี้เป็นเบอร์โทรก็คือสามารถติดต่อได้โดยตรงเลย ถ้าเกิดว่ามีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับการเลี้ยง หรือว่าต้องการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงของบริษัทกับของสายพันธุ์ SyAqua สามารถติดต่อเขาได้โดยตรงเลยนะคะ โดยที่ การแชร์ข้อมูลเนี่ยทางบริษัทก็จะมีสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามาแชร์ข้อมูลกับเราเหมือนกัน โดยที่อาจจะเป็นการลดค่าลูกกุ้ง หรือว่าเพิ่มจำนวนลูกกุ้งในขอบถัดไปค่ะ นอกจากนี้นอกจากที่บริษัทอยากจะรับข้อมูลจากทางเกษตรกรเข้ามาให้เราเพื่อพัฒนาปรับปรุงการการปรับปรุงพันธุ์ของเรา นอกจากนี้ Facebook เราก็ได้สร้าง Facebook Page ขึ้นมา เพื่อเป็นการ แจ้งข่าวสารจากภายในเหมือนกันจากภายในบริษัทเราออกไปสู่เกษตรกรภายนอกค่ะ โดยที่ Facebook Page เนี่ยจะเป็นการเหมือนแจ้งข่าวสารว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นบ้างภายในบริษัท แล้วก็การ แนะนำผลิตภัณฑ์รวมถึงอาอาจจะเป็นการโพสต์เกี่ยวกับการรับสมัครงาน การ conference ต่างๆ ให้ข้อมูลให้ความรู้กับเกษตรกรก็จะโพสต์ลงใน Facebook นี้ค่ะ สามารถกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ขอฝากช่องทางการติดต่อการซื้อ สั่งซื้อลูกกุ้ง <laughs> กับคุณตูนผู้จัดการฝ่ายขายของเรา แล้วก็ถ้าสั่งซื้อนอเพียสลูกกุ้งพีติดต่อน้องโมน้องเชอ สามารถติดต่อกับทางบริษัทได้โดยตรงเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม